การเคลื่อนที่ของสัตว์ที่ไม่อาศัยโครงร่างแข็ง ได้แก่ สัตว์ชั้นต่ำหลายชนิด แต่ร่างกายประกอบด้วยระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างอื่น ๆ ช่วยในการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ของไส้เดือน ไส้เดือนจัดอยู่ในไฟลัมแอนเนลิดา การเคลื่อนไหวอาศัยการทำงานของกล้ามเนื้อสองชุดแบบแอนตาโกนิซึม คือกล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อตามยาวของลำตัว นอกจากนี้ปล้องของไส้เดือนมีเดือยยื่นออกมาช่วยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ โดยที่ใช้เดือยบริเวณท้ายๆจิกดินไว้ กล้ามเนื้อวงหดตัว กล้ามเนื้อตามยาวคลายตัว เป็นผลทำให้ลำตัวยืดยาวออก จากนั้นใช้เดือยบริเวณหน้าจิกดินไว้ กล้ามเนื้อวงคลายตัว และกล้ามเนื้อตามยาวหดตัว ทำให้ลำตัวเคลื่อนไปข้างหน้าได้ การเคลื่อนที่ของพานาเรีย พานาเรียเป็นสัตว์จำพวกหนอนตัวแบน ในไฟลัมพลาทิเฮลมินเทส อาศัยอยู่ในน้ำ พานาเรียมีกล้ามเนื้อสามชนิดคือ กล้ามเนื้อวงอยู่ทางด้านนอก กล้ามเนื้อตามยาวอยู่ทางด้านใน และกล้ามเนื้อทแยงยึดอยู่ระหว่างส่วนบนและส่วนล่างของลำตัว พานาเรียเคลื่อนที่โดยการลอยไปตามน้ำ หรือคืบคลานไปตามพืชใต้น้ำ โดยอาศัยกล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อตามยาว ส่วนกล้ามเนื้อทแยงจะช่วยให้ลำตัวพลิ้วไปตามน้ำ ในขณะที่พานาเรียเคลื่อนไปตามผิวน้ำ ซีเลียที่อยู่ทางด้านล่างของลำตัวจะโบกพัดไปมา ช่วยให้การเคลื่อนตัวไปได้ดียิ่งขึ้น การเคลื่อนที่ของไฮดรา สัตว์พวกไฮดรามีการเคลื่อนที่ได้หลายแบบ โดยการทำงานของระบบกล้ามเนื้อ มีทั้งโดยการลอยตัว การยืดหดตัว และการหกคะเมนตีลังกา โดยใช้กล้ามเนื้อลำตัวและเทนทาเคิล ซึ่งแบบนี้เรียกว่า วอล์กกิ้ง การเคลื่อนที่ของแมงกะพรุน แมงกะพรุนมีการเคลื่อนที่หลายแบบ โดยการทำงานของกล้ามเนื้อ มีทั้งการลอยตัว การยืดหดตัว การหดคะเมนตีลังกา โดยใช้กล้ามเนื้อที่เรียกว่าวอล์กกิ้ง แมงกะพรุนในระยะเมดูซ่า มีรูปร่างคล้ายกระดิ่ง และมีเทนทาเคิลมากมาย การเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนเกิดโดยการหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่งและผนังตัว ซึ่งจะพ่นน้ำออกมาทางด้านล่าง แรงพ่นน้ำนี้จะทำให้ดันตัวแมงกะพรุนเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับทิศที่พ่นน้ำออกมา แต่ไม่มีการทำงานแบบแอนทาโกนิซึม เพราะเป็นการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อชุดเดียวกัน ดังนั้น การเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนจะอาศัยแรงดันน้ำ การเคลื่อนที่ของหมึก หมึกเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับหอย จัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา ไม่มีเปลือกแข็งหุ้มตัว ลำตัวเป็นกรวยยาว รอบๆคอมีขอบอิสระของแมนเทิล ประกอบเป็นปลอกคอ ใต้คอมีท่อน้ำเรียกไซฟอน น้ำจะเข้าโดยการหดตัวและขยายตัวของกล้ามเนื้อแมนเทิล แล้วบีบตัวดันน้ำให้ไหลออกไปทางไซฟอน ถ้าไซฟอนหันไปด้านหน้า หมึกจะเคลื่อนที่ไปด้านหลัง การทำงานของกล้ามเนื้อแมนเทิลไม่จัดเป็นแอนตาโกนิซึม เพราะเป็นกล้ามเนื้อชุดเดียวกัน ตัวอย่างการเคลื่อนที่ของหมึก หมึก เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีขนาดใหญ่ เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและว่องไว มีหนวดรอบปาก สี่ถึงห้า คู่ บนหนวดมีปุ่มดูดเรียงเป็นแถว มีหน้าที่จับเหยื่อป้อนเข้าปาก การเคลื่อนที่ของหนอนตัวกลม หนอนตัวกลมมีเฉพาะกล้ามเนื้อตามยาว การเคลื่อนที่คือการงอไปมา ไม่มีแอนตาโกนิซึม นี่คือตัวอย่างการเคลื่อนที่ของหนอนตัวกลม การเคลื่อนที่ของดาวทะเล
ดาวทะเล มีระบบท่อน้ำ มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง มาดีโพไรต์ คล้ายตะแกรงเป็นทางน้ำเข้า สอง สโตนคาแนล ท่อต่อจากมาดีโพไรต์ สาม ริงคาแนล ท่อวงแหวนรอบปาก สี่ เรเดียลคาแนล ท่อยาวต่อจากริงคาแนลเข้าไปในอาร์มของแต่ละอัน ห้า เลเทอรัลคาแนล เป็นท่อสั้นๆที่ยื่นออกมาจากเรเดียลคาแนล หก ทิวฟีต เป็นหลอดยาวปลายตันต่อจากเลเทอรัลคาแนล ทำหน้าที่เป็นอวัยวะเกาะติดหรือ ซัคเกอร์
ดาวทะเล เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง จัดอยู่ในไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตา มีโครงแข็งที่ผิวนอก ไม่ได้ยึดเกาะกับกล้ามเนื้อ ดาวทะเลมีระบบการเคลื่อนที่ด้วยระบบท่อน้ำ ซึ่งพบได้ในสัตว์กลุ่มนี้เท่านั้น ระบบท่อน้ำประกอบด้วย ตะแกรงน้ำเข้าคือ มาดีโพไลต์ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของดาวทะเล ต่อจากช่องตะแกรงเป็นท่อเล็กๆ เรียกว่า สโตนแคนแนล เชื่อมต่อกับท่อวงแหวนที่อยู่รอบปาก เรียกว่า ริงแคนแนล จากท่อวงแหวนนี้จะมีท่อน้ำแยกออกไปในแขนทั้งห้าของดาวทะเล เรียกท่อนี้ว่า เรเดียลแคนแนล ทางด้านข้างของเรเดียลแคนแนล มีท่อแยกไปยังทิวบ์ฟีด ทางด้านบนของทิวบ์ฟีดจะมีลักษณะพองเป็นกระเปาะ เรียกว่า แอมพูลา น้ำเข้าสู่ระบบท่อน้ำทางมาดีโพไลต์และไหลผ่านท่อวงแหวนรอบปากเข้าสู่ท่อเรเดียลแคนแนลและทิวบ์ฟีด เมื่อกล้ามเนื้อที่แอมพูลาหดตัวทำให้ดันน้ำในทิวบ์ฟีดยืดยาวออกไปดันกับพื้นที่อยู่ด้านล่าง ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ เมื่อเคลื่อนที่ไปแล้ว ทิวบ์ฟีดจะหดสั้นเข้า น้ำกลับเข้าไปอยู่ในแอมพูลาใหม่ การยืดและหดของทิวบ์ฟีดของดาวทะเลจะเกิดขึ้นหลายๆทิวบ์ฟีดและหลายๆครั้ง และมีความสัมพันธ์กันทำให้เคลื่อนที่ไปได้